ต้นลีลาวดีโบราณวัดพระธาตุจอมทองอายุมากกว่า สองร้อย ปี ชมความสวยงามของต้นลีลาวดีโบราณอายุมากกว่า สองร้อย ปีของวัดพระธาตุจอมทองที่ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งของวัดพระธาตุจอมทองที่ผู้คนจำนวนมากต่างเดินทางเข้ามาทำการสักการะขอพรกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานการดำเนินชีวิตตลอดจนถึงโชคลาภเงินทอง ต้นลีลาวดีหรือต้นจำปาลาวหรือลั่นทมโบราณขนาดใหญ่ อายุมากกว่า สองร้อย ปีที่อยู่บริเวณวัดพระธาตุจอมทองตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ถูกประดับประดาด้วยโคมล้านนาไปทั่วบริเวณลำต้นและกิ่งก้านสาขาของต้นลีลาวดีดังกล่าวซึ่งถือเป็นต้นไม้เก่าแก่และถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งของวัดพระธาตุจอมทองที่ผู้คนเดินทางเข้ามาสักการะองค์พระธาตุจอมทองพระเจ้าทันใจรอยพระพุทธบาทแล้วก็จะต้องเดินทางเข้ามาสักการะกราบไหว้ต้นลีลาวดีดังกล่าวเพื่อขอพรโชคลาภโดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานการดำรงชีวิตซึ่งจะมีผู้คนจำนวนมากต่างได้นำผ้าแพรสีตลอดจนโคมล้านนาเข้าทำการประดับหลังจากที่ขอพรประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวัง พระกสิพัฒน์สิริพัทโทพระสงฆ์วัดพระธาตุจอมทองพะเยากล่าวว่าต้นลีลาวดีดังกล่าวนั้นไม่มีปรากฏหลักฐานว่าปลูกในปีไหนแต่มีหลักฐานปรากฏในภาพถ่ายโบราณของวัดครั้งเมื่อรัชกาลที่เจ็ดเสด็จประพาสเมืองพะเยาและเสด็จขึ้นมานมัสการพระธาตุจอมทองที่ผ่านมาก็พบว่าต้นลีลาวดีดังกล่าวมีอยู่แล้วอยู่บริเวณด้านหลังซุ้มโขงศาลาพระเจ้าทันใจ ซึ่งพระเจ้าทันใจได้มีการก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม อายุราว หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าปีแล้ว และต้นลีลาวดีดังกล่าวจากการคำนวณอายุตอนนั้นประมาณ ห้าสิบ ปีซึ่งคาดว่าต้นลีลาวดีดังกล่าวจะมีอายุมากกว่า สองร้อย ปีและเป็นที่เคารพสักการะบูชาของคนในพื้นที่จังหวัดพะเยา และผู้ที่เดินทางเข้าสักการะองค์พระธาตุจอมทอง สำหรับต้นลีลาวดีดังกล่าวนั้นเป็นต้นไม้โบราณที่มีขนาดใหญ่มีกิ่งก้านสาขาที่โน้มเอียงจากฝั่งทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตกและแผ่กิ่งก้านสาขาเป็นทรงพุ่มและเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งของวัดพระธาตุจอมทองที่มีผู้มาขอพรได้รับความสำเร็จเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานการเรียนการดำรงชีวิตสังเกตได้จากสิ่งของสักการะที่มีผู้คนมาแก้บนสักการะจำนวนมากที่มีการนำมาติดตั้งไว้ ธีรศักดิ์คล้ายดวงภาพข่าวอภิชาติปิงเมืองทีมข่าวอสมทพะเยารายงาน